ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมทีมงานโทนหนึ่งครับนี่ อยู่ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านเองครับนี่ มาก็มาตอนเขาเสร็จอีกแล้วครับ ชอบมาตอนเขาเสร็จตลอดเลยครับนี่ ท้ายคิวนี่ฮะ นี่ฮะ ดูสระดูเขาขุดไปถึงไหนแล้ว Che Chef เพิ่งมาครับ ต้องขออภัย ถ่ายช้ากว่าเขา แต่ก็ยังมาถ่ายให้ชมครับ สวัสดีครับทเวนตี้ นี่ฮะ เมื่อสักครู่ น้องใหม่ทีมโทหนึ่งก็ออกไปแล้วครับ มาไม่ทันเดี๋ยวรอดูรอบใหม่ครับ เสียแต้ม นะฮะ ก็ ก็จะเสร็จจริง ๆ เลยครับ Che Chef เพิ่งมาเนี่ยฮะ ก็เหลือแค่ตรงที่อาจารย์ออสยืนอยู่นี่แหละครับ <laughs> เขาว่าแอบขุดกันตอนไหน <laughs> แต่รถก็วิ่งเสียงดังลั่น ผ่านบ้าน Che Chef อยู่ครับนี่ออดปอดปอดปอดอยู่นั่นแหละครับยั่ว จน อดไม่ไหวครับ <laughs> ต้องตามหาครับนี่ ผมนึกว่าแต่ขุดไกลที่ไหนได้ โซนหลังๆบ้าน Che Chef นี่เอง งานโกเบโกอยู่ตอนนี้ครับ ก็คงจะเป็นอาจารย์ออสแหละครับ คนขับ เขามาสามวันแล้ว เขามาสามวันแล้วครับทเวนตี้บอกเขามาสามวันแล้ว ผมชอบเป็นคนสุดท้ายครับ ผมไม่ชอบเป็นคนแรกเอ๋เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายของเธอ เนี่ยอยู่มุมนี้ก็จะไม่เห็น ตอนขุดครับนี่ เห็นแต่ตอน เราไปดูลองหาอีกมุมหนึ่งครับ ดูมันจะไกลไหม เมื่อสักครู่ กดผิดครับ ไปกดโดนปุ่มปิดแงนเลยตะกี้ ไปกดปุ่มกล้อง <laughs> นี่ฮะ มาดูมุมนี้ดีกว่า ขอบสระ เหลือ โอ้ รถเก๋งใครเข้ามาครับนะ น่าจะเป็นเจ้าของหรือเปล่าหรือรถเก๋งใคร รถเทเลอร์ทีมงานเรืองแสงเปลี่ยนโฉมใหม่อย่าเดี๋ยวสักครู่ไปครับอยู่ตรงแถวไหนเนาะ <laughs> รถเก๋งใครคันขาวๆสวยๆมาครับนั่นหรูๆเดี๋ยวสักครู่เราจะรู้ว่า มาถ่ายคลิปหรือมาดู <laughs> รอดูครับว่าวิ่งกี่คัน ภูมิล มีไหนเนาะ <laughs> แฟนซีท็อปบ่ เดี๋ยวสักครู่ครับสั่นหน่อยขออนุญาตถอด ไม้กันสั่นแป๊บหนึ่ง โอ้ลืมชาร์จแบตไม้กันสั่นมาก็ ผมว่าผมชาร์จแล้ว มันสะดุดหยุดเฉยครับ มาแล้วครับน้องส้ม ฮะเดี๋ยวเอามือจับเอาก็ได้ครับสั่นๆหน่อยภาพ โอ้ เดี๋ยวจะถ่ายไงก็ถ่ายเป็นวิดีโอไปฝ่ายอยู่ นี่ฮะกล้อง เสร็จ เรียบร้อยแล้วฮะ โอ้วิ่งกันสนั่นเลยครับในวันนี้ สามวันนี้ อาจารย์ออดขุดลุยอย่างเดียวครับ โอ้ คุณมินอะไรคุณนิล ใช่ไหมครับ ว่า คุณมินแกได้รถเก๋งมาด้วย จะเปิดไฟเปิดแอร์อยู่นั่นแหละฮะ แกเข้ามามุมนี้ยังไม่ได้แล้วครับเพราะว่ารถเขาจอดอยู่ คุณเป็นที่บอกคุณมินเหรอครับ มินเอาครับสวัสดีครับ <laughs> หนูมาแกใครอยู่ในร่มแล้วนะครับ ช่วงนี้อยู่ใกล้กันไม่ได้ฮะเดี๋ยวติด เดี๋ยวติดกัน <laughs> งานโกเบโก้ วันนี้สงสัยหยุดหรือเปล่าเนี่ยคุณครู หรือ พี่ดำซิ่งแกอยู่ด้านในหรือเปล่าครับนี่รอดู แกไม่ลงหรือเปล่าหรือแยกคนละไปคนละทาง โอ้หนุ่มมาแล้วฮะดำซิ่ง เขามาเป็นคู่ครับนี่ นู่นครูดำซิ่งออกอีกคนละมุมครับ จับจองคนละมุมเลย ครูนินแกก็จะอยู่แถวมุมร่มๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวรอดูเสียวุฒิแกจะมา สักครู่ครับนี่ เราก็จะแอมเปะเขาก่อนครับตอนนี้ก็แอมเปะ หน้าเขาก่อนครับตอนนี้ นู่นมาแล้วครับมาแล้วครับชมหน้า ดำซิ่งดินด่วนครับนี่ โอ้ <laughs> แม่มาเป็นคู่เลยครับนี่ทั้งครูนินทั้งดำซิ่งครับนี่ อยู่ฝั่งนู้นครับว่าผมจองฝั่งนี้ก่อนแล้วหี นู่น ดูเขาถ่าย กันเอง สวัสดีครับโป้งไมโครซิ่งเมืองเลยครับนี่เน็ตก็ <laughs> อาจารย์ออดบอกไลฟ์สดบอก ดีครับ เอฟ ซี คู่ นินพิวุฒครับนี่มาทั้งคู่ครับวันนี้ ทั้งคุณนินทั้งพิวุฒครับนี่นู่นพิวุฒคนละมุมด้านนู้นครับนู่นมาถ่ายรถเจ้าของเองนะ เจ้าของขี่แต่เก๋ง เลิกขับดำแล้วครับเลิกขับหกล้อครับไปขับสี่ล้อครับ มา นี่ฮะ มาแล้วครับนู่นดูจะคนเจ้าของรถไทย รถเจ้าของ <laughs> นู่นครับ คุณนินก็ ช่วงนี้ก็ใส่หน้ากากอนามัย หนู จานอดลุยหนักเลยครับนี่รถมาแบบให้แกพักเลย มาต่อเนื่องเลยครับนี่สามวัน ดีไม่สามวันสามคืนก็นี่ สามวันอย่างเดียวนู่นดัมซิ่ง แกช่วงนี้ก็เปิดหน้าแล้วครับนี่ แกไปใกล้ๆอาจารย์ออดแล้ว โอ้คุณนินเมื่อยแล้ว นี่ฮะดูเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยครับนี่พอดีครับวันนี้ได้มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำโอ้เบื้องหน้าด้วยนี่ หันหน้ามาด้านนี้ก็เบื้องหน้าแล้วครับไม่ใช่เบื้องหลัง เบื้องหลังก็จะเห็นตาเคลื่อนหน่อยหี นี่ฮะ ดูความหล่อเหลาเอาการครับ ของดัมซิ่ง ยังไม่เจอรถน้องใหม่เลยครับนี่เพราะว่า ตอนมามาน้องใหม่มาคันแรกพอดีครับ เจ้าแต้ม คนขับ ดีครับ เอฟ ซี ชิเมน เอฟ ซี คุณนินพิวุฒครับนี่โอ้ วันนี้ถ่ายคุณนินกับพิวุฒมา เอฟ ซี มา ตามเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับ ช่วงแรกๆก็ ใส่ไม้กันสั่นลุดครับ แงนขึ้นฟ้าเลย โอ้จักกะอะไรดอกทางเน็ตทั้ง จะถ่ายให้คนดูนี่ก็ ชัดๆนี่ก็ชอบ มีปัญหา ไงก็ได้มาถ่ายให้ดูสดๆครับนี่ นี่ฮะได้ดูสดๆตอน เสียวุฒิพิวุฒิ หรือ ดัมซิ่งดินด่วนกับครูนิน ถ่ายทำครับนี่นี่ฮะได้ดูการถ่ายทำของ สอง คนนี้ด้วยครับโอ้หนูเขาหยอกกันอย่างนี้นะนู่ โอ้ ดูเขาไปแกล้งกัน ดีเขาตัก ไม่ตักใส่ ดัมซิ่งบอกดูเขาจะใส่กันอีกแล้วหนูไปแกล้งครูนินหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่ครับนี่รถมาพอดีแม่ โอ้ขอบคุณอาจารย์ออดครับนี่ให้เห็นช็อตเด็ดๆช็อตการถ่ายทำของ ที่ดัมซิ่งดินด่วนครับนี่แม่ นี่ถ้าช่างเอียวมาไม่เอาเท ถ้าช่างเอียวมาเทใส่ช่างเอียวเลยนะเนี่ย ถ้าช่างเอียวจอมป่วนมาเนี่ย ช่วงนี้ได้ข่าวว่าเตร แกพูดเมื่อเช้าครับช่างเอียวแกบอกว่าเตรช่วงนี้ผลิตจะไม่ทันแล้วครับ ติดตั้งดี เตรเสียงดีครับนี่ ก็เตรช่างเอียวครับ แกจะไปติดตั้งไม่ทันแล้วคนจองเยอะเหลือเกินครับ สามชาช่างเอี้ยว เตลั่นทุ่ง แม่วันนี้ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันครับตั้งแต่ วิกฤต ไม่ค่อยได้เจอกันเลยครับนี่ช่วงนี้ก็ อยู่บ้านกัน มีฮะ คันนี้ตั้งแต่ ถ่ายโครนเล่นโครนซอออสพัฒนานี่ คลิปเก่าๆมีครับคันนี้ ครูนินแกขึ้นไปยืนแต่ในร่มเลยนะนะ แกกดแอมนี้ <laughs> ดูผมยังไม่กลัวเลยครับนี่เพราะผมใส่แขนยาวมาวันนี้ผมไม่ร้อนหรอก ดูสะวันนี้เสร็จครับวันนี้น่าจะเสร็จ พูดระดับเทพจานออสจัดให้ นี่ฮะทีมงานโทหนึ่งสนใจ ถมที่เทดิน ขุดสระ ติดต่อได้หลายช่องทางเลยครับไม่ว่าจะช่องดำสวยจารัต หรือ เฟซบุ๊ก ครูเอ หรือติดต่อทางดัมซิ่งดินด่วนจานออสนะฮะ ทีนี้เครือข่ายเครือข่ายจะเยอะนะครับ ไหนก็สนใจงานคุณภาพคุณภาพ จัดให้ได้เลยครับนี่ สั่งมาได้เลยครับโทรหนึ่งเขาจัดให้ครับ อยากได้แบบไหนเขาจัดให้เลยเอางานยากงานง่ายเขาทำได้หมดครับ เป็นทีมงานคุณภาพบ้านกวดครับ สำหรับคลิปไลฟ์สดนี้ก็ จะเปลี่ยนมุมให้ ดัมซิ่งกับคุณนินมาทางนี้บ้างครับ ผมต้องขออนุญาต ถอยก่อนครับ อ่า ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ รุดอีกสวัสดีครับ